ให้เจ้าภาพ ลำอวยพรให้นางก้อยคุณสมนึก เจ้าอยู่ซื่อๆคือแขวเทิงเทิงมาหา บอ ให้เอื้อยลำสักก้อนนี่เพิ่นถ่ายวิดีโออยู่นี่ครับ โอ้ย ลันน้อง เดือนเอ้ยจังว่าเดือนเพ็ญแจ้ง ละเทียมจันมายืนแยงในวาดภาพอดีตเก่า เมื่อนี้คุณสมนึกของเฮา คุณพ่อก้อยของเฮาแม่น้องหลักของเฮา พร้อมนั่งลูกขั้นแก่นก้อยทำบุญ ให้ ใส่พ่อเงียวอ่อนซ้อนน้ำเอ้ยโอ้ยน้อ โอ้ยโอ้ยเด้ ก้อย อันนี้สวัสดีพี่น้องท้องถิ่นในตำบล ประชาชนของเฮา มาร่วมงานดอกวันนี้ มีตั้งตายายเฒ่าฝูงคนเฮามาเป็นหมู่ ขอบคุณท่านพระครู ผู้ข้าขอนอบน้อมย่อมือไหว้ดอกทุกองค์ สากันดังโป่งโป่งคือพ่อใหญ่ดอกเงี้ยวเฮา เพิ่นได้เสียชีวิตจากหมู่เฮาไปแล้ว เสียงเจ้าเจ้าลูกหลานหายอะไรน้ำอ่องวอน วอน โอ้ยอยากเงาเอ๋ยขอไว้พรส่งให้ไปแล้วให้อยู่ดี ขั้นดับจากชาตินี้ให้ขึ้นสู่เมืองสวรรค์ ยาที่มัวเมาคิดดอกห่วงนำดอกทางบ้าน ส่วนว่าเฮือนสั้นเจ้านาสวนหัวให้ มอเตอร์ไซค์คันใดรถเก๋งคันโกโก้ตูเจ้าอย่าห่วงน้ำ ความเจ็บปวดซอกซ้ำมันหนักป่วยอาการหนัก เป็นมาโลโซสักจังได้ตายไปแล้วเสียงเจ้าเจ้าคนยงมาไม้ป่องเจ้าลือสือ อาเงี้ยว ผู้เขาลือเป็นเศรษฐีลวงลำ ทำบุญให้พวกหมู่เฮา พ่อสมนึกแม่น้องเอ๋ยพร้อมทั้งลูกและเต้าเพิ่นได้เพิ่งอาศัย พ่อฝันใจเฮือนเดียวบ่เกี่ยวน้ำคนเบา แม่นพ่อเป็นคนเฒ่าเป็นคนดีดอกมี มัง ทรัพย์สิน เจ้าจังว่าได้สมหวังทางพ่อตาแม่ยายเพิ่นก็ย่อยกย่องย่อเจ้าว่าแต่ดี ขั้นดับจากชาตินี้ให้ไปสู่เมืองสวรรค์ อย่าสิมัวเมาคิดดอกห่วงนำดอกทางปี นั่งก้อยเฮาทางนี้ทำบุญโน กุศลสอง โสตกลงให้พ่อเจ้าอาเหี่ยวได้ดอกเปิงพา พวกพ่อหลวงแม่ป้าได้มาห่วมดอกงานบุญ สาราทุนเงินตาพอสมเนื้อเข้ามา พอสมเนื้อเข้ามาได้เฮ็ดบุญดอกน้ำเจ้า แม่นพ่อไตไปแล้วกกมิงขันเมียเจ้าก็อยู่แทน สายแน่นพ่อเฒ่าเจ้าก็อยู่ท่าส่วนว่าเฮือนกับนา ขันโตเจ้าอย่าได้ห่วง อาเหี่ยวเอ้ยทรัพย์สินนี้ทั้งปวงประชาชนได้สายองบิดาเท่าได้ลำก้อย สาธุเด้ออินพรหมฟ้าพญายมรักษาดานยมพี่บ้านอยู่ไกลให้ไว้ฝ่าวเปิดประตู ข้าแม่นท่านได้รับรู้คุณพ่ออาเงียวเฮา ให้จะเอาวิญญาณดอกส่งเมื่อถึงฟ้า ให้ลาไปข้องท่าทั้งสวรรค์สั้นที่ สี่ ละพอเงียวเอ้ยอย่าห่วงนั่นห่วงนี่ไปข้องท่ารับกุศล ให้พ่อหลุดหลีกพ้นออกจากห่วงเวรกรรม บุญที่เคยทำมาให้ซอยเหลือดอกเฟือคำ พ่อที่นำไปสร้างเป็นหนทางสู่โลกใหม่ โอ้ยอาเงียวเอ๋ยความเจ็บก็อย่าได้ความไข้พัวอย่ามี ขั้นดับจากชาตินี้ให้ไปสู่เมืองสวรรค์ อย่าสิสนใจหยังอย่าห่วงน้ำทางบ้านส่วนว่าการงานเจ้า สมบัตินี้ลอยทุกสิ่ง จังแม่นก้อยหักจริง ทำบุญหาอีพ่อแล้วเซลเซลยอง ได้สาลือเซลเซลยอง ได้สาลือแน่นอน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อาเงียว เอ้ย สาธุไอ้เจ้าเอ้ย ความเจ็บก็จะได้ความไข้อยากอย่ามีขั้นดับจากแคทนี้ไปสู่เมืองสวรรค์ อย่าสิมัวเมาขีดดอกห่วงน้ำทางบ้านส่วนลูกหลานของเจ้าพ่อตาเฮาทำบุญทรงทางคุณก้อยทางคุณกองเหตุประสงค์ทำบุญให้แก่เจ้าอาเย้าจำผู้เดียวสาธุเด้อเงินคำหลังมาล้นมามีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อโอ้ยเจ้าของซองเพิ่นกะ มันคัก จวดจวดให้ลูกไผ่บ่อยากเต้ยบ่ เอาก้อนเต้ยมีบ่ลูกชาย จัดเต้ยมาครับ โอ้เอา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 ตัวนี้สักก่อนเอาเอาเสียงแค้นมันไปนี่สักก่อน เพิ่นเพิ่นสนใจน้ำจะเอาผัวแหลกคู่เนี่ย จังแม่นคอยเซง ได้ผัวนักเลงกินเหล้า ตื่นขึ้นมันมีแต่เมา กินเหล้าแต่เช้าหอดคำเอาแค้นสักก่อนลูกหล่ะเอาตัวนี้สักก่อน ให้ให้แมวตัวเพิ่นสนใจตัวนี้สักก่อนเออ อันเก่าหนูอันเก่า อันเก่าหนูอันเก่า โอ้แสดงว่าเพิ่นมาแข้งเอาผัวแหลกคู่นี่ เดี๋ยวจัดที่เพิ่นอยู่ดอกเย็นนี่จัดอยู่นี่ล่ะเอาแค้นลูกละ ล่ำสิแค้นกันได้ตัว